วิธีการขนงานนะครับ เกมนี้จะมี 2 แบบนะ แบบเก่าเราสามารถกดเข้าที่ปุ่มเขียวนะครับ แล้วก็เลือกงานที่เราอยากจะขับ อยากจะรับนะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือการใช้พ่วงของตัวเองรับงานนะครับ มีในเวอร์ชัน 0.44 ขึ้นไป กดที่พ่วงนะครับ แล้วก็เลือกพ่วงคันที่เราอยากจะขับนะครับ อยากจะขนหรือจะไปซื้อเพิ่มเติมก็ได้นี่ เราก็เลือกพ่วงนะครับ ที่เรามีอยู่กดปุ่มสีแดง จากนั้นกดที่ขีด2ขีดนะครับ กดปุ่มสีแดง เราก็เลือกงานได้เลย กดปุ่มสีเขียวนะครับในการรับงาน แล้วเราก็เข้าไป รับพ่วงนะครับของเรา ทีนี้มันจะมี GPS นะครับนำทางไปนะ เราขับตาม GPS มาก่อนนะ เพื่อว่าเราจะต้องมาโหลดของเนาะ ก็คือเอาของเข้าพ่วงของเรานะครับ อันนี้กดสกิปไปเลย แต่ถ้าใครที่อยาก รับเองก็ถอยหลังเข้าไปจอดนะครับ แต่ผมจะกดข้ามนะ รอเวลานะครับประมาณ 30 วิ แต่ถ้าใครที่ไม่อยากรอเนี่ย เราต้องกดดูโฆษณานะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเราต้องขับตาม GPS เพื่อไปส่งงานเหมือนปกติ น่าจะมี ไฟที่หางด้วยเนาะ ไฟตรงพ่วงนะครับ จะได้สว่างสว่าง พอเรามาถึงปลายทางนะครับ ใครที่จะไปจอดถอยจอดหรือว่าเดินหน้าจอดเหมือนเดิมก็ได้นะ แต่ผมจะกดข้ามจอดนะครับ ปุ่มสีแดง เราก็สามารถกดรับงานต่อได้เลยนะ ขีด2ขีดนะครับ กดปุ่มสีแดงนะครับ รับงานต่อจากเมืองนี้ไปได้เลย ถ้าเราไม่รับงานต่อเนี่ย เราจะไปเลือก พ่วงนะครับ แบบอื่นมาขับก็ได้ อันนี้ผมยังไม่มีใช่ไหมสมมติผมจะซื้อ พ่วงน้ำมันแล้วกันนะครับ เราไม่อยากขับพ่วงนี้ละนะครับ ไม่อยากขับพ่วงนี้กลับ เราก็แตะที่ขีด2ขีดนะครับ แตะที่พ่วง เลือกพ่วงน้ำมันนะครับ หรือว่าพ่วงอื่นที่เราอยากจะขับ กดปุ่มสีแดง แล้วก็กดขีด2ขีดนะครับ กดปุ่มสีแดง รับงานพ่วงน้ำมันได้เลย ทำเหมือนเดียวกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่หน้าครับ